ถัดมานะครับอาจารย์เทพมนตรีครับ ข้อมูลของธนาคารโลกพบว่า พลังงานสำรอง สองพัน ล้านบาร์เรล นะครับ และก๊าซธรรมชาติ สิบ ล้านล้านลูกบาศก์ฟุต จะทำรายได้ให้กัมพูชาปีละกว่า สองพัน ล้านดอลลาร์ต่อปี กัมพูชาจะกลายเป็นประเทศเศรษฐีน้ำมันรายใหญ่ของโลกในอีกสองทศวรรษข้างหน้านี้ ยิ่งหากได้น้ำมันจากพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลกับไทย กัมพูชาจะยิ่งรับเละ ยิ่งรวยไม่รู้เรื่องเลยทีเดียว อาจารย์วิวัฒน์ชัยอัฏฐากรว่าไว้อย่างนั้นตรงนี้หรือเปล่าครับ ทำให้ ทรราชไทยกับทรราชกัมพูชาเนี่ย จับมือสมคบกันปล้นแผ่นดินไทยด้วย เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม แล้วปล้นอ่าวไทยด้วย เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่ เชิญครับอาจารย์เทพมนตรีครับ
ครับ ขอบคุณครับคุณเติมศักดิ์ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่นี่แล้วก็พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางบ้านแล้วก็ต่างประเทศนะครับ มีเรามีต่างประเทศรับชมด้วยนะตอนนี้ก็อเมริกาก็หัวรุ่งนะครับ ยุโรปก็ยัง ยุโรปก็น่าจะเช้าเนาะ สวัสดีสมเด็จฮุนเซน และลูกๆ เมื่อไหร่ที่ผมไปพนมเปญก็อย่าให้ผมไปอยู่ในคุกนั่นเลยนะ <laughs> เขาชมอยู่นะครับไม่รู้ว่าวันนี้บายนทีวีถ่ายทอดสด ของเราอีกหรือเปล่าเพราะว่าบ่อยครั้งที่เจอ เจอข่าวนี้แล้วก็มีอาจารย์ปานเทพมีผมมีคุณเติมศักดิ์เขาบอกว่า พี่น้องชาวกัมพูชานั้นให้ความสนใจมากเป็นพิเศษ เพราะไม่มีนักวิชาการคนใดในประเทศกัมพูชาจะไปถลกหนังหัวฮุนเซนได้เหมือนเรา
คือเราทำให้ทั้งคนไทยตาสว่างและคนเขมรตาสว่างด้วยใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ครับ แล้วฝ่ายค้านของฮุนเซนก็ตาลุกวาวครับ เราความจริงแล้วผมเนี่ย ตั้งใจไว้ว่า จะไม่พูดถึงผลประโยชน์น้ำมันในทะเล เพราะผมอาจจะมีผลประโยชน์ทับซ้อน
ยังไงครับ
เพราะพอผมศึกษา เรื่องราวทั้งหมดในทะเลแล้วเนี่ยนะครับ ผมเกิดความรู้สึกว่าผมอยากจะเป็นเจ้าของบ่อน้ำมัน มันสัมปทานได้ง่ายมากเลย
ก่อนอื่นก่อนอื่นต้องไปเป็นขี้ข้าฮุนเซนก่อนนะครับเหมือนนักการเมืองไทยตอนนี้
ตั้งแต่ ผมว่าผมเป็นไปเป็นผมไม่ยอมผมไม่ได้ไปเป็นขี้ข้าฮุนเซนหรอกผมแค่ทำความสัมพันธ์อันดีกับแม่นมสุเทพก็พอแล้ว
ทำความสัมพันธ์กันอีกทำความสัมพันธ์อันดีกับขี้ข้าฮุนเซนอีกทีหนึ่ง ใช่ไหม
ใช่ คือผมเนี่ยผมมันตลกมากเลยนะ มีคำว่าทูตทารก มีคำว่านายกขวดนม แม่นมสุเทพ วอลเปเปอร์เคียงคู่ อ่ะเราเริ่มของเราเหอะเดี๋ยวมันจะไปไกล <laughs> อ่ะผมขอ PowerPoint นะครับ อ่ะ อันนี้จะเป็นครั้งแรกของเวทีสาธารณะที่จะเปิดเผยเอกสารพิเศษ จะบอกเป็นเอกสารลับเหรอมันก็ไม่ลับอะล่ะ เพราะมันก็เปิดเผยไปแล้วนะครับแต่ว่าเอกสารนี้เป็นเอกสารพิเศษจะมีเอกสารสองฉบับครับพ่อแม่พี่น้องก็คือ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ซึ่งลงนามโดยดรสุรเกียรติเสถียรไทยและก็นายซกอาน ซกอานนี่มีสองตำแหน่งหรือตำแหน่งอีกเยอะๆมากเลยนะ ตำแหน่งแรกเลยที่ซกอานได้รับพระบรมราชโองการแต่งตั้งโดยกษัตริย์ศรีหนุก็คือคนที่ควบคุมดูแลองค์กรที่เราเรียกว่าองค์กร เอ เอ็น พี วี เอ เอ็น พี วี ก็คือองค์กรที่มาดูแลบริหารจัดการปราสาทพระวิหาร ประธานซกอานจะควบคุมองค์กรนี้ ซกอานจะเป็นประธานองค์กรที่ว่าด้วยเรื่อง มรดกโลกฝ่ายกัมพูชา เหมือนคุณสุวิทย์เป็นมรดกโลกฝ่ายไทย นะครับ ซกอานยังมีอีกตำแหน่งหนึ่งครับรัฐมนตรีปิโตรเลียมของกัมพูชาพ่อแม่พี่น้อง เพราะนั้นซกอานกับดรสุรเกียรติเสถียรไทยจึงลงนาม บันทึกความเข้าใจในปี สี่สิบสี่ ที่เราเรียกว่า เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ วันที่ สิบแปด มิถุนา สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ หลังจากที่ รัฐบาลของทักษิณทำงานมาประมาณ สี่ เดือน ตอนแรกๆผมก็นึกว่าไอ้ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ เนี่ย มันเป็น เอ็ม โอ ยู ที่รัฐบาลทักษิณนั้นเนี่ย ดำริคิดขึ้น แต่ความจริงแล้วไม่ใช่พ่อแม่พี่น้องไม่ใช่เลยครับ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ นั้นแม้ทำและลงนามในรัฐบาลทักษิณแต่ต้นเรื่องมาจากรัฐบาลชวนหลีกภัยครับพ่อแม่พี่น้อง ชวนหลีกภัย ยังคงเป็นรัฐบาลอยู่ในวันที่ ห้า ตุลา สองพัน หมายถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ห้า ตุลา สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม มีการประชุมนัดพิเศษขึ้นที่ชะอำ ว่าด้วยเรื่องการจัด ผลประโยชน์ทางทะเลครับ เพราะฉะนั้นใน เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ จึงมีการ ลำดับที่มาของเหตุการณ์ว่า ในวันที่ห้าตุลาสองห้าสี่สามนั้น ได้มีการประชุมปรึกษาหารือเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนและพื้นที่ทับซ้อนในทะเลอ่าวไทย และหลังจากนั้นวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันหนึ่ง หมายถึงรัฐบาลของทักษิณแล้วจึงมีการประชุมกันอีกครั้งหนึ่งที่เมืองเสียมเรียบหรือเสียมราช แล้วในท้ายที่สุดจึงเกิด เอ็ม โอ ยู ปี สี่สี่ ในวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองห้าสี่สี่ ครับ เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่ นั้นเป็น เอ็ม โอ ยู ที่พูดถึง สิ่งที่พูดถึงนี่ก็คือปิโตรเลียม กับก๊าซธรรมชาติ ปิโตรเลียมและก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทยอย่างที่เห็นก็คือว่ามีการสำรวจโดย เจ ดี เอ ของอเมริกา หรือที่เรา เรียกขานว่าธนาคารโลก เจ ดี เอ ซึ่งเป็นองค์กรหนึ่งเนี่ยได้ได้กล่าวขานว่าในแผ่นดินหรือในอ่าวไทยเนี่ย ในอ่าวไทยก็คือแผ่นดินน้ำใต้น้ำในอ่าวไทยเนี่ยนะครับมีน้ำมันอยู่ สองพัน ล้านบาร์เรล แล้วก็มีก๊าซธรรมชาติอยู่ สิบ ล้านล้าน คิวบิกฟุต
อืมครับ
มันมากมายมหาศาลขนาดไหนอันนี้เป็นผลสำรวจที่เปิดเผยทางสาธารณะ และเป็นการสำรวจโดยคร่าวๆณวันนี้เนี่ยนี่คือโฉมหน้า เอ็ม โอ ยู สี่สี่ ที่ได้มาจากฝั่งเขมร ผมถึงบอกว่า ฮุนเซนเข้าใจผิดแล้วคนจารกรรมเอกสารฮุนเซนอยู่ที่บน เวทีนี้ ที่อยู่ในเปซอนั้นเนี่ย เขาไม่ใช่ปล่อยเขาตัวปล่อยตัวเขากลับมาเหอะ แต่เอาตัวผมไปแลกเปลี่ยนผมก็ไม่เอา ผมกลัวคุกนี้ โฉมหน้าก็เป็นอย่างนี้ครับ ลายเซ็นของดรสุรเกียรติเสถียรไทยและซอกอ่านรายละเอียดเดี๋ยวจะว่ากันเป็นทีละ step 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 อย่างละเอียดแล้วเดี๋ยวจะมี detail เลยว่าน้ำมันที่อยู่ในอ่าวไทยที่มีการทดลองไปเจาะมาดูแล้วเนี่ยมีน้ำมันประเภทไหนบ้าง มีชั้นดีที่สุด ที่เอาไปใช้ในกิจการที่เราเรียกว่ารถแข่งฟอร์มูล่าวัน หรือ เครื่องบิน แบบ เอฟ สิบหก หรือ เอฟ สิบห้า อะไรประมาณนี้นะครับมันจะมีเกรดของน้ำมันอยู่เดี๋ยวเราค่อย detail ทีหลัง สิ่งที่น่าตกใจก็คือว่าเราไปยอมรับ พื้นที่ที่เราเรียกว่าทับซ้อนซึ่งมันไม่เคยทับซ้อนมาก่อน คล้ายๆกับบริเวณปราสาทพระวิหารนั่นแหละพ่อแม่พี่น้อง ผมอธิบายง่ายๆก็คือว่า มีการไปประกาศพื้นที่ทับซ้อนในทะเลเกิดขึ้นโดยกัมพูชาไปประกาศก่อนแล้วไทยไปประกาศทีหลังแต่ความจริงแล้วเรื่องของเรื่องในประวัติศาสตร์เนี่ยไทยประกาศก่อนกัมพูชา นะฮะแล้วกัมพูชาประกาศปุ๊บก็มีมือดี น่าจะเป็นรัฐบาลชวนและรัฐบาลทักษิณทำต่อเนี่ย ไปก่อให้เกิดผังที่พ่อแม่พี่น้องเห็น มันจึงเกิดพื้นที่ที่เราเรียกว่าผลประโยชน์ทับซ้อนในทะเลแล้วในพื้นที่ที่อยู่ในรูปยาวๆนั้นเนี่ยแบ่งกัน มีสาม sector นะครับอันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือมันไปเกี่ยวกับ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ยังไง
อืม
มันเกี่ยวแน่เพราะว่าใน เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ นั้นเนี่ย มีเอกสารประกอบเหมือนกับ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม พ่อแม่พี่น้อง และไอ้ที่เราเห็นเนี่ยคือมันหลอกๆแต่เอกสารประกอบของ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ เนี่ยมีข้อความที่น่าสนใจก็คือว่าจะต้องมีการจัดทำสำรวจเขตแดนทางบกจาก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ตลอดแนวไทยกัมพูชาทางบกเสียก่อนจึงจะมาแบ่งผลประโยชน์ในท้องทะเล
อ๋อ
เพราะฉะนั้นมันจึงเกี่ยวเนื่องกัน
อืม
ถ้า เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ดำเนินงานโดย เจ บี ซี ซึ่งนายกพยายามจะให้ เจ บี ซี ทำงานเนี่ยผมจึงตังหงิดตังหงิดว่าทำไมมันรีบเร่งเหลือเกินอ๋อรีบเร่งเพราะว่าจะได้มาเปิด บ่อน้ำมันกันใช่ไหมใน เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ เพราะมันคือผลผลิต จากรัฐบาลคุณชวนหลีกภัยที่พยายามจะตั้งประเด็นนี้ขึ้นมาแต่คิดว่าตัวเองจะได้กลับมาเป็นรัฐบาลแต่ปรากฏว่าไม่ได้เป็นทักษิณมาเป็นแทนไง
คล้ายๆตอนเนี้ยนะ
ฮะ แล้วตอนนี้เนี่ย ก็ก็กลับมาก็คือพูดง่ายๆคือฉันเคยตั้งเรื่องของฉันเอาไว้แล้วและบังเอิญทักษิณมาคั่นทักษิณเห็นแววนี้จึงทำต่อและทักษิณก็หวังว่าจะไปเป็นเจ้าของขุมน้ำมันถูกไหมฮะแต่ทักษิณท่านก็ไปเสียแล้วฉันกลับมาอีกรอบหนึ่งฉันก็เลยเสวยชิ้นปานปลามันของฉันที่ฉันเคยตั้งประเด็นเอาไว้แล้วตั้งแต่แรก นี่เป็นสาเหตุหนึ่งอีกหรือไม่ที่ท่านนายกพยายามกอด เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม เอาไว้
อ๋อ
เพราะถ้าเกิดท่านนายกไปยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ตามที่พวกเราบอก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ มันพังพืชทันทีครับ
แม่นมก็อกแตกตาย
แม่นมสุเทพก็ร้องอูแวอูแวอูแว ดูดนมแทนท่านนายก จะเห็นว่าพฤติการของแม่นมสุเทพเนี่ยวิ่งเข้าออกหาแม่นมบุญลานี แม่นมบุญลานีคือใครเมียของสมเด็จฮุนเซนซึ่งตอนนี้นั่งหน้าแป้นดูเราอยู่เหมือนกัน
อาจารย์ครับ เคยมีครั้งหนึ่งจำได้ว่า หลังจากสุเทพไป เขมรไม่กี่วันเนี่ยเขมรประกาศให้สัมปทานฝรั่งเศสเลย
ครับ ใช่ครับ
จำได้นะครับ
โตโตโทเทลออยซึ่งมีสำนักงานใหญ่อยู่ใจกลางกรุงปารีส มีมีมีเขาเรียกว่ามีเขตเศรษฐกิจพื้นที่ใหม่ ออกจากปารีสไปประมาณสักสิบห้านาทีจะถึงเขตอันนี้ เป็นที่ตั้งของโทเทลเขมรเรียกว่าโตตาน ได้สัมปทานทั้งทั้งของเราและของเขมรเรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดเราไปบอกว่ากรมพลังงานเชื้อเพลิงไหนแกเปิดเผยเอกสารนี่สิกรมพลังงานเชื้อเพลิงบอกว่าเอกสารลับ แต่พ่อแม่พี่น้องไป search ในอินเทอร์เน็ตได้เลยโตตานออย พ่อแม่พี่น้องจะเห็นสัญญาที่โตตานได้ทำกับฝ่ายไทยครับ เพราะว่าโตตานเป็นบริษัทที่เขาเป็นบริษัทข้ามชาติเขาต้องเปิดเผยเอกสารครับ แล้วที่น่าสนใจก็คือเวลาที่เขาทำสัญญากับกรณีพื้นที่ที่เขารู้ว่ามันมีปัญหากันอยู่ในทะเลอ่าวไทยเนี่ยเขาก็ต้องไปทำสัญญาลักษณะเหมือนกับพูดง่ายๆคือไปทั้งรัฐบาลฮุนเซนและรัฐบาลไทย เพราะเขาต้องดูเอกสารที่เป็นข้อตกลงร่วมครับเพราะฉะนั้นโตตานจึงเห็นทั้ง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม และ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ครับ แล้วยังมีเอกสารอีกชุดหนึ่งที่เราเรียกว่า Joint Communique Joint Communique นี่เป็นไงครับพ่อแม่พี่น้อง